สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังอยู่ช่อง HOW TO by 9Suns คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลากดปุ่ม Power ที่เครื่องพิมพ์ Epson แล้วไฟไม่ติดเลย ทั้งๆที่เสียบปลั๊กอยู่แล้ว แต่เครื่องก็ไม่ยอมเปิดสักที ไม่ต้องตกใจครับ ผมมีวิธีแก้ง่ายๆมาบอก รับรองว่าได้ผลแน่นอน ก่อนอื่นให้ถอดปลั๊กเครื่องปริ้นออกจากปลั๊กไฟก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Power ค้างไว้ ห้ามปล่อยมือ แล้วขณะที่ยังกดปุ่มอยู่ให้เสียบสายไฟกลับเข้าปลั๊กทันทีครับ เพียงเท่านี้เครื่องปริ้นก็จะเปิดติดขึ้นมาเองเลยล่ะ ผมลองแล้วใช้ได้กับรุ่น Epson L สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ L สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ L หนึ่ง สอง ศูนย์ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ลองทำตามดูครับเผื่อจะช่วยคุณได้เหมือนกัน ถ้าเทคนิคนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ